หลังจากได้ test Yanfei วันแรกไปเนี่ย มันทำให้ผมรู้ว่ามิโฮโยะคงได้ยินว่ามีคนต้องการตู้คลี rerun เยอะแน่ๆมิโฮโยะเลยจัดคลีเวอร์ชั่น4ดาวมาให้พวกเราแก้ขัดกันไปก่อน สวัสดีครับ ผม Arcanonz เอง วันนี้ผมมาเล่าเรื่องราว first impression ของตัวละคร Yanfei ให้ทุกคนฟังกันทำไมตัวละคร 4 ดาวตัวใหม่นี้ถึงเป็น main carry ระดับ top tier ของ 4 ดาว เราไปดูกันเลย คลิปไกด์เต็มจะมาในอนาคตนะครับ และอย่าลืมว่าผมสตรีมอยู่ใน twitch.tv/canonz สตรีมทุกวันอังคารถึงวันเสาร์ตอน 6 โมงเย็นนะครับ ใครอยากเห็น Yanfei หรืออยากเข้ามาถามอะไรก็มาจอยกันในนี้ได้เลยนะครับ Yanfei นั้นเป็นตัว main carry และในตอนนี้นั้นผมก็คิดว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่เธอเล่นได้เช่นกัน แน่นอนนะครับว่าสกิลของน้องนั้นไม่มีอะไรที่เป็น sup ได้เลย แม้กระทั่ง sup carry ก็ไม่ work เช่นกันนะครับ เพราะสกิล E และ ulti นั้นไม่ใช่ damage หลัก และมันเบามากๆเมื่อเทียบกับ damage หลักของเธออย่างการ charge attack แต่ในตำแหน่ง main carry นั้นยังไงตัวนี้ก็เป็น top ของ 4 ดาวอย่างแน่นอน จริงๆแล้ว Yanfei เนี่ยมีความสามารถที่จะแรงเท่าดิลุกเลยแหละ แต่ก็มีหลายอย่างที่รั้งตัวละครนี้ไว้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน ขอสรุปตัวละครนี้สั้นๆนะครับ โดยขอเทียบกับคลีที่ทุกคนรู้จักกันแล้วกันนะ Yanfei นั้นเป็นคลีเวอร์ชั่น4ดาว ที่เบากว่าคลีตามที่มันควรจะเป็นนะฮะ วิธีเล่นนั้นมีความคล้ายกันอยู่นิดหน่อย แต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่ Yanfei นั้นมีอีกสิ่งหนึ่งที่รั้งเธอไว้ นั่นก็คือ ulti มาช้ามากๆ ulti นั้น cost ถึง 80 และสกิล E นั้น cooldown 9 วินาที Generate Energy Particle แค่ 3 เท่านั้น ซึ่งน้อยมากๆนะครับ ฉะนั้นตัวละครนี้มีปัญหาเรื่อง ulti สุดๆเลยแหละ และ ulti นั้นเป็นสกิลสำคัญที่เพิ่ม damage ของ Yanfei ซะด้วย แต่เธอนั้นมีข้อดีที่คลีไม่มี นั่นคือระยะของเธอนั้นไกลมากๆ เทียบกับคลีที่ต้องเล่นระยะใกล้ตลอดเวลา เพราะว่า charge attack นั้นใกล้มากๆ Yanfei มีระยะโจมตีปกติและ charge attack ที่ไกลสุดๆ อีกข้อดีหนึ่งก็คือถ้าเราเล่นได้ถูกต้องเนี่ย เราสามารถระเหยหรือ wave การโจมตีของ Yanfei ได้อย่างสม่ำเสมอเลยแหละ Yanfei นั้นแปะธาตุไฟได้เร็วเกือบเท่าคลีเลย แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ว่าถ้าเรา combo ถูกต้องเนี่ยสิงชิวก็จะแปะธาตุน้ำได้ทัน Yanfei นั่นเอง พูดถึง combo เรามาดู combo ที่ Yanfei ใช้กันสำหรับ Yanfei นั้นไม่ได้จำเป็นต้อง cancel มากมายเหมือนตัวคลีนะครับ อย่างน้อยก็แค่หลังจาก test วันแรกมานะ ในการเปิด combo นั้นแน่นอนว่าเราควรจะกด ulti ก่อนที่จะทำทุกอย่างนะครับ เพราะ ulti นั้นส่งผลให้เราได้ buff charge attack และได้ stack 1 stack ต่อ 1 วิด้วย ฉะนั้น combo เปิดของเราควรจะเป็น ulti ต่อด้วย charge attack ต่อด้วย E แล้วก็ต่อด้วย charge attack นั่นเอง หรือง่ายๆก็คือ QCEC นั่นเอง หลังจากเราเปิดแล้วเนี่ย ตัวเลือกการโจมตีของเรามี 2 ตัวเลือก นั่นคือ N2C และ N3C นะฮะ N คือ normal attack นะครับ ตัวเลขคือจำนวนครั้งที่ตี C ก็คือ charge attack นั่นเอง ตัว combo ที่แนะนำเลยก็คือ N2C combo นี้นั้นไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอก ulti ก็แรงกว่า N3C นะฮะ ถ้าเอา 2 combo นี้มาเทียบกันเนี่ย จะเห็นได้ว่า N2C นั้นเร็วกว่ามากๆ ทำให้ถ้าเราวนด้วย combo นี้ DPS จะเยอะกว่าการตี 3 ทีนั่นเอง แต่ปัญหาของ N2C คือมันกิน stamina มากๆ บางจังหวะเราอาจจะอยากใช้ N3C แทนเพราะกิน stamina น้อยกว่า แล้วก็ combo นี้ไม่ต้อง jump cancel หรือ cancel อะไรเลยนะฮะ ผมลองเทียบ frame กันละ jump cancel นั้นใช้ frame มากกว่าการรัว combo ธรรมดาอีกนะ แต่ถ้าเราเล่นคู่กับสิงฉิวเนี่ย เราอาจจะต้องเปลี่ยนการเปิด combo นิดหน่อย เพื่อให้ได้ damage สูงสุด อย่างที่ผมบอกไว้ Yanfei นั้นถ้าเรา combo ที่ถูกต้องเนี่ย เราสามารถ wave ได้อย่างสม่ำเสมอเลย และธาตุน้ำจะเป็นออร่าตลอดแน่นอน นั่นหมายความว่าถ้าเรา combo ไม่ดีนั้น สิงฉิวจะแปะธาตุน้ำตามไม่ทัน และธาตุไฟจะกลายเป็นออร่าแทนนั่นเอง การเปิด combo นั้นแทนที่จะเป็น QCEC เนี่ย เราจะแทรกการโจมตีปกติเข้าไปก่อน charge attack ด้วยฉะนั้นมันจะกลายเป็น QN1C แล้วก็ EN1C แทนนั่นเอง ที่ทำอย่างเงี้ยก็เพื่อให้ ulti ของสิงฉิวนั้นออกไปแทรกทุกครั้งก่อนที่เราจะชาร์จนั่นเอง ส่วนต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ N2C หรือ N3C ตามปกติเลย แต่ว่าในบางกรณีนั้นสิงฉิวจะแปะธาตุน้ำตาม Yanfei ไม่ทัน อาจจะเพราะตัวแปรหลายๆอย่าง ซึ่งมันมีเยอะนะฮะเราจะไม่พูดถึงแล้วกัน ฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้อง reset combo หยุดสักจังหวะหนึ่งให้ธาตุน้ำมันกลับมาเป็นออร่าเหมือนเดิม นี่คือ combo พื้นฐานที่ได้มาหลังจากการ test แค่วันเดียวนะครับ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้ ก็เดี๋ยวผมจะรวมไว้ในคลิปไกด์เต็มที่จะมาในอนาคตแล้วกันนะ ยังไงก็อย่าลืมกด sub ไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดกัน เราไปดูเรื่องทีมกันต่อ Yanfei นั้นสามารถใช้ทีมระเหยพื้นฐานอย่าง Yanfei เบเน็ตสิงฉิวได้เลย ส่วนอีกตัวนั้นก็เป็นตำแหน่ง flex จะใส่อะไรมาก็ได้นะครับ ในทีมของผมนั้นจะสลับ 2 ตัวอย่างซูโคสหรือจงหลี จงหลีนั้นเป็นตัว sup ที่มีประโยชน์กับ Yanfei มากๆ เพราะน้องนั้นเปราะบางมากๆ การมีโล่คอยช่วยเป็นอะไรที่ดีมากๆ นอกจากทีม wave แล้วเราสามารถเล่น reverse melt ได้ด้วย อย่าง Yanfei เบเน็ตเคย่าโรซาเลีย ซึ่งผมเคยอธิบายทีมนี้ไว้ในคลิปโรซาเลียแล้วนะแค่เลยเปลี่ยนเซียงหลิงออกเอา Yanfei เข้านั่นเอง อีกทีมที่เล่นได้ก็คือทีม overload เพราะ Yanfei นั้นมีระยะโจมตีที่ไกล ฉะนั้นการที่มอนกระเด็นไม่ได้เป็นปัญหากับเรามากเท่าตัวโจมตีใกล้นะครับ ฉะนั้น overload เองก็เป็นตัวเลือกที่ใช้ได้เลยสำหรับเรื่องกลุ่มดาวนั้น ส่วนตัวนั้น Yanfei มีแค่ C0 ก็พอละ กลุ่มดาวของน้องนั้นเป็นสิ่งที่มีไว้ก็ดี แต่ไม่ได้จำเป็นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เพิ่ม damage ให้มากนัก C1 นั้นเป็น C ที่ดีเลยแหละ มันทำให้เราใช้ stamina น้อยลง เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ดีเลย C2 ก็เป็น C ที่ดีนะครับ มาช่วยเพิ่ม damage ให้เรานิดหน่อย C4 นั้นเป็นตัวช่วยให้เราเล่นสบายอีกตัวหนึ่ง ตัวละครนี้ต้องการโล่อยู่แล้วเพราะเปราะบางเนาะ การมีโล่เพิ่มก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน ส่วน C6 นั้นหลายคนอาจจะมองว่าเป็นตัวที่เพิ่ม damage มากๆเลย แต่จริงๆ แล้วนั้นถึงแม้ตัวเราจะมี C6 เนี่ย damage เราก็ไม่ได้เพิ่มมากอยู่ดี เพราะว่ายังไง combo N2C ก็ดีที่สุดอยู่นะฮะทำให้ส่วนมากนั้นเราจะมีแค่3 stack เท่านั้น ส่วนตัว combo QCEC เองก็แรงขึ้นประมาณ 5%เท่านั้นเอง แต่ C6 นั้นมีข้อดีเรื่องความสบาย การที่เรามี 4 stack นั้น charge attack ของเราจะไม่ใช้ stamina เลยนั่นเองทำให้เราเล่นสบายขึ้นมากๆ ฉะนั้น C6 นั้นไม่ใช่ C ที่แย่เลยนะครับ การเล่นสบายขึ้นบางทีก็เพิ่ม damage ให้ได้เหมือนกันนะ Yep ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ first impression ของ Yanfei อย่าลืมนะครับว่านี่แค่วันแรกเท่านั้น ในอนาคตอาจจะเจออะไรมากกว่านี้ก็ได้ ยังไงก็รอติดตามคลิปไกด์เต็มในอนาคตด้วยเลยแล้วกัน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยาก support ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันไว้ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าผมสตรีมอยู่ใน twitch.tv/canonz สตรีมทุกวันอังคารถึงวันเสาร์เวลา6โมงเย็นนะผมมี Discord ด้วยนะ ผมจะลงข้อมูลในนี้เป็นที่แรกเลยนะ เข้ามาจอยกันได้นะ วันนี้ผมไปแล้วจ้าบ๊ายบาย